เอาละครับ เรากลับมาในรายการถอดวิญญาณตามติดชีวิต Catnap Dog Day และตัวอื่นๆใน Poppy Playtime นะครับ อันนี้น่าจะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วเพราะว่ามันน่าจะเหลือแค่ฉากเดียวนะครับ โอเคครับ เรามาถึงตรงนี้นะฮะครั้งที่แล้ว อันกลางดีกว่า ทางสะดวกกว่าเยอะ แล้วก็มาตรงนี้เขาก็จะออกมา จากสักอันหนึ่ง อันไหนอันนุชโอเค มือม่วง ดูสิ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ดูหน่อย แล้วก็อยู่ ไปตลอดเหรอ อ่าฮะ อยู่หลังประตูบานนี้ ยังไม่ไปไหน ไม่ไปฮะ อยู่ที่เดิม ปกติถ้าเกิดเป็น cutscene ต้องไปใช่ไหม อันนี้ไม่ไป อันนี้อยู่รอ แล้วตัวที่อยู่ในท่อล่ะ หายไปไหม <laughs> อ้าว ยังอยู่นี่นา อ๋อ เฉพาะตัวที่แบบออกมาใช่ไหม ท่อนี้หายไป คือเป็นตัวท่อนี้ที่ออกมา ตัวอื่นที่รออยู่ก็ยังอยู่ฮะ นี่ตัวนี้ไม่ได้ออกมา ก็ยังอยู่เหมือนเดิมฮะ ยกเว้นตัวเมื่อกี้ มีมากกว่าหนึ่งตัว โอเค ไปแล้วนะด็อกเดย์ ลาก่อน แล้วเจอกัน ลืมไปเลย มีออฟฟิศอีกที่หนึ่ง นึกว่ากลับมาตรงนี้เลย เอาละฮะ ในออฟฟิศนะครับ มาสำรวจดูกัน นี่คือห้องที่มีควัน มีแก๊ส แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ มันเป็นห้องเล็กๆ หลายๆห้อง เป็นเขาวงกต ดูจากข้างบนนี่อะไรอ่ะ อันนี้คือ อ๋อมีที่ดึง อ๋อเราดึงขึ้นมาข้างบน ข้างล่างเป็นเหมืองครับ อยู่ในถ้ำ อยู่ในเหมือง อันนี้คือทางที่เรามาด้านนี้ โดนปิดเอาไว้ต้องปีนไปข้างบน ซึ่งจะทะลุมาตรงนี้ โอเคครับ อันนี้ก็ทะลุไปตรงนู้น ที่เราไปเมื่อกี้ ตรงนี้ก็มาด้านนี้ได้ ด้านนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำที่ไม่มีห้องน้ำ โอ้โห ห้องเยอะจริงๆ โซนนี้ ดูจากข้างบนง่ายกว่าเยอะ มีอะไรซ่อนอยู่ไหม Catnap อยู่ตรงไหน Catnap อันนี้คือฝั่งมีแก๊ส ไม่มีเลยครับ โซนนี้ โล่งว่างเปล่า ไม่เจอเลย Catnap ใช่ห้องนี้ที่ได้ยินเสียง เสียงแมงวัน เราเข้ามาห้องนี้เพื่อที่จะ หยิบอะไร ลืมเลย ใช่แล้วบันโซ่ โอ้ นี่ไง มาแล้วครับ Catnap มาจากห้องนี้ แล้วไปยังไง เปิดประตูได้เหรอ ดูซิ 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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เปิดประตูยังไง ล้ม วิ่งทะลุมาเลยฮะ แล้วก็วิ่งทะลุไป <laughs> ทะลุมาอย่างนี้เลยเหรอ แล้วก็แบตเตอรี่ ขอบคุณมาก แบตเตอรี่มาใส่ตรงนี้ จำไม่ค่อยได้แล้วอ่ะ เจอตรงไหนอีกบ้างอ๋อมันจะมีตรงที่เป็นฉากอันนี้ด้วย ฉากที่เราอันนี้ ในความคิด ตอนที่เราสลบไป โดน warp ไปที่อื่นแก้ puzzle ก่อนโอ้ตรงนี้คือที่ไหนเนี่ย ที่เหมืองที่เราเห็นใช่ไหมใช่ ฉากเหมืองที่เราเห็นนะฮะ คือตรงนี้ ทำแยกออกมาเลย เราต้องกระโดดข้ามมาด้านนี้ เพื่อมาในเหมืองอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เดินอ้อมแก้ puzzle เพื่อกลับเข้าไปข้างในจะอ้อมเพื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> puzzle เยอะมากภาคนี้ เยอะจนแบบเหนื่อยเลยอะเล่น รอบสองยังเหนื่อยเลยฮะ โอเคกลับมา <laughs> อ้อมออกมาข้างนอกเพื่อกลับเข้ามาข้างใน อีกรอบหนึ่ง ก็ลงมาตรงนี้ แก้ puzzle ตรงนี้ ครับประตู3บาน มันจะมีไฟอยู่ตรงนี้ใช่ไหม โอเคประตูเปิด แล้วก็มาแก้ puzzle กันต่อฮะแล้วก็อันนี้ปรับมาด้านนี้ ปรับมาอันนี้เพื่อเปิดสวิตช์อันนู้น โอเคเปิดแล้วก็อันนี้ก็ปรับมาอันเดิม เพื่อที่จะขึ้นลิฟต์อันนี้ เหนื่อย <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลยแก้ puzzle อย่างเดียวโซนนี้มันไม่มีอะไรเลยฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ๋อใช่ใช่ใช่เราจะเจอตรงนี้ จำได้ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม มายัง Catnap จำได้ฮะว่าอยู่ตรงนี้ โอ้นี่ไง ลงมาจากข้างบนฮะ ตัวนายใหญ่มากเลย Catnap มาจากข้างบน แล้วก็ไปไหน ปิดประตูแล้วไปไหน อ๋อเราก็จะอันนี้หน้ามืด ไปมิติหนึ่งฮะ ใช่แล้วโดนวาร์ปมาถอดวิญญาณได้ไหม
Find the flower.
ถอดวิญญาณไม่ได้ครับ
Place you come back.
ไม่ได้ฮะ ในโลกแห่งวิญญาณ ไม่สามารถถอดวิญญาณซ้ำสองได้
Do you have any idea what you're doing?
กลับมาที่โรงงานแรก เนี่ยครับถอดวิญญาณไม่ได้ โธ่ โอเคฮะทีนี้ก็ออลลี่โทรมา เนี่ยผมว่าหลายคนงงนะกับไอ้เรื่องดึงอันนี้เนี่ย มันไม่ค่อยเคลียร์ว่าอยู่ตรงไหน ดึงเส้นไหนมาบ้างอะไรยังไง ตู้นี้ โอเค
Okay, that should be enough power. Now take that huge battery to the gas production zone so we can get out of here.
อ่ะฮะ ครับ ไหนแบตเตอรี่ ไหนแบตเตอรี่อยู่ไหน เอ้ยมันยังไม่ครบเลยนี่ปลั๊ก เอาทำไมบทพูดมา ยังติดไม่ครบเลย ทำไมออลลี่โทรมาแล้ว โทรมาอีกรอบหนึ่ง ให้กุญแจเหรอ กุญแจอะไรกัน ไม่เอากุญแจเฮ้ย แบตเตอรี่ไม่ได้จะเอากุญแจจะเอาแบตเตอรี่ มัน 100% <laughs> เอ้ยหยิบอะไรมากุญแจสกายโดมโอ้มันต้องเป็นแบตเตอรี่สิครับออลลี่ ฮาว โอ้เกมลวน Catnap จะออกมาหรือเปล่า <laughs> ลองดูสิ <laughs> เกมลวนอะ Catnap ต้องมา Catnap อ่าฮะ
Okay, that should be enough power.
โอเค
Now take that huge battery to the gas production zone so we can get out of here.
อ๋อมาแล้ว อะไรเนี่ย
It's the door by the cable car you arrived on. Good luck!
อย่างงง เตรียมตัวเจอกับ Catnap อ๋อใช่เขาจะกลายร่างด้วย จำได้ไหมฮะมีการกลายร่าง มาหรือยังมาหรือยัง ไม่มาเหรอ ออกมาจากตรงนี้ใช่ไหมใช่ออกมาจากตรงนี้ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ <laughs> เพิ่งสปอนโถ Catnap อันนี้คือร่างปกติอยู่ เราต้องถอยหลังนิดนึง ไปตรงนู้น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 ไปตรงนู้นตรงนี้ อ่ะฮะหยุดก่อน อือฮึอือฮึ นี่ไงเปลี่ยนแล้วฮะ หยุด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 อยู่ๆกลายเป็นร่างนี้ ร่างอันน่าสะพรึงกลัว ขึ้นลิฟต์มาเขาก็ปีนมา ถอดวิญญาณหน่อย ดูสิ <laughs> โอ้โหปีนอย่างนี้เลยเหรอ นี่แมวหรือแมงมุม โอ้โห ยังอยู่ฮะ โอเค เอาละฮะนี่คือที่สู้บอส คือโหลดอีกฉากหนึ่งมาเพราะว่าเมื่อกี้เป็นฉากข้างล่าง อันนี้เป็นฉากสู้บอสเขาจะแยกกันแล้วตรงนี้คือปัญหาเลยครับเล่นยากมาก ขอดูก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้โหอยู่ข้างบน มีกล่องด้วยกล่องอะไรเนี่ย นี่คือ Catnap มีอะไรเนี่ยอ๋อมือไฟที่เราไว้ยิง มือไฟสู้บอส ไม่มีนิ้วมือนิ้วเท้า ไม่มีเล็บ แปลกมากตัวนี้ อาจจะเป็นตัวที่เราต้องเปิดอันนี้ใช่ไหมฝาข้างบนอ่ะเขาโผล่มาแต่หน้า อาจจะใช่แล้วอันนี้กล่องอะไร อันนี้คือกล่องอะไร กล่องเปล่าๆผมไม่แน่ใจว่าใช้ pause NPC ได้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดต้องสู้บอสใหม่อีกรอบนึงคือมันเหนื่อยมากเลยตรงนี้ อ่ะ ลองดูสิ ถ้า pause NPC เอ้ย pause ได้ pause ได้ เฮ้ยเขาหยุดเขาหยุด หยุดจริงหรือเปล่าไม่รู้ นี่คือร่างเงา ร่างเงาเดินไปเดินมาฮะ มีกี่ตัวเนี่ย เดินอยู่รอบๆ ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง สี่ตัว อันนี้คือด้านหลังใช่ไหม ด้านหลังเรา อ๋อ ด้านข้าง ด้านข้าง อ่าฮะ เดินรอบๆนะฮะ เต็มไปหมด มีทั้งตัวจริงตัวปลอม เดินทุกช่อง แล้วข้างบนล่ะ ข้างบนตัวที่เปิดฝาตรงนี้ มีไหม ไม่มา เดี๋ยวนะ สบายเลยครับ เขาไม่เดินฮะ <laughs> อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละ ผมว่าน่าจะใช่ ตัวที่โผล่หน้ามานะครับ เพราะว่าไม่มีมือ เรียบร้อย เก็บมือมา cutscene ยิงไป หยุด อือฮึอ๋อ คือนายนี่เองใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แล้วอันนี้คืออะไร ทำไมมีสองตัวซ้อนกันอยู่ อ๋อ ใช่ตัวนี้ ตัวที่ไม่มีมือนี่ไง ส่วนตัวนี้คือตัวที่โผล่มาเมื่อกี้ อ่ะดูหน่อย ล้มไป ไม่ต้องมาจับเลย เออ โดน โดน โดนเต็มเต็ม อือฮึ อือฮึ กลิ้งสิ กลิ้ง กลิ้ง เอาละ มาแล้วครับ Prototype เหมือนเดิมฮะ ยังมีแต่แขน Prototype โอ้ไม่ Catnap มือเราติดอยู่ครับ มือเขียว โดนดึงไป ไปไหน ไปแล้วครับ เรียบร้อย โอ้โอ้โอ้ติดแล้ว ติดแล้ว ติดแล้ว มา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 เอาละฮะ เอาแต่ต้องดูวิดีโอก่อน ป๊อปปี้อยู่ไหน
Then you deserve to have the truth.
นี่ไง <laughs> หายตัวมาอีกแล้ว อ่ะ
I'm back because of your coworkers.
เออตัวอยู่ตรง นู้นอันนี้คือวิญญาณ
I want to know what happened.
ป๊อปปี้ ไม่ต้องทำตาปือเลยจะหลับแล้ว <laughs> เหนื่อย บอกว่า3ภาคยังไม่ได้นอน ดูฮะ จะหลับจริงครับ ป๊อปปี้ คือแบบไม่ไหวแล้วตา เหนื่อยมาก ใช่ไหม คิสซี่ก็ยังไม่มา อันนี้เปิดแล้ว
8
เออ
lives to stay alive.
อ๋อ spawn อย่างนี้เลย คิสซี่ นึกว่าลงลิฟต์มา
Prototype has to die
ไม่ spawn เลย
for this. For everything.
โอเค เอาละคิสซี่
All right. Once we hit the ground,
เอาละ เกิดอะไรขึ้น
we need to be cautious. There's something...
เกิดอะไรขึ้น เสียง
What?
มา เสียงคิสซี่ร้อง แต่คิสซี่ ยังยิ้มอยู่ คิสซี่เกิดอะไรขึ้นกับเธอ Kissy จบ สรุปก็ไม่ได้เห็น อยู่ดีว่าเกิดอะไรขึ้น โถ่เอ้ย